นไปอยู่นะจริงไหมมันต้องไปดูที่ตัว ของจริงมันเป็นอย่างนั้นไม่ใช่ไปโทษแต่คนอื่นเขาจริงไหม อันนี้ก็ขนาดลูกมันยังกล้ายิงเลยเป็นกูเป็นเมียกูก็ไม่อยู่ด้วยหรอก ก็ลองคิดดูสิมันต้องมีเหตุมีผลสิ จริงไหมล่ะ อ่า ถ้าอย่าง ดรคมเนี่ยไม่เห็นว่าอีเพชรมันกล้าทิ้งเลยจริงไหมล่ะ อ่า มันต้องดูตัวสิ่งประกอบหลายๆอย่าง เราไม่กล้าตัดสินหรอกแต่ว่าพูดถึงมันเป็นอย่างนี้จริงไหมต้องมาดูก่อนว่า มันเกิดจากสาเหตุอะไรอ่ะ เพราะใช้อารมณ์นี่แหละ เห็นไหม เพราะทำลายความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่ง จำไว้ คนไม่ค่อยชอบรักษาความรู้สึกของคนอื่น นะ เหมือนกับวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็บอกโอ้ยพระองค์นี้สอนผิดสอนมั่ว นะเป็นพระที่ไม่ดีกูเห็นมันเพิ่มขึ้นเนี่ยใกล้จะแปดร้อยแล้วคนเนี่ย นะ ไอ้คนที่สอนถูกต้องเท่านั้นไม่มีคนไปหามันเลยอยู่ใครก็อยู่กับมันไม่ได้ ฮะ จริงไหม ทำไมคนมาอยู่กับวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ย ฮะทำไมคนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่มีลดลงเลยล่ะ จริงไหม มันต้องดูเหตุนะ จริงไหมล่ะ อ่า แล้วมาอยู่กันเจ็ดร้อยกว่าคนเนี่ยเอาลองดูสิ เขาอยู่กันได้ยังไง มันเป็นสิ่งอัศจรรย์มากเลยนะ คนต่างถิ่นต่าง ทั่วโลกทั่วประเทศทั่วเนี่ยมาอยู่รวมกันเนี่ยเอาสิ ฮะ จริงไหม อ่าทำไมล่ะเขาถึงมาอยู่ได้ขนาดนี้ นะจริงไหม มันต้องมีดีมั่งล่ะถ้าไม่มีดีใครอยากอยู่ด้วยได้เอา ฮะ จริงไหม ไอ้คนว่าดีๆกับไม่มีใครอยากอยู่ด้วย มันต้องมีสาเหตุสิมันดีแต่ปาก เข้าใจไหมดีเนี่ยมันต้องดีให้ถึงใจอ่ะ ฮะ เขาบอกคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยากเข้าใจไหมโบราณบอก ฮะเพราะคนมันไม่รักษาความรู้สึกของคนอื่นเลยมันจะให้คนอื่นเหมือนมันไง หลวงตาเนี่ยบอกเลยไม่เคยแทรกแซงใครเลยนะ ใครจะดีจะชั่วจะเลวเรื่องของเขา มาอยู่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์หลวงตาก็ไม่เคยไปสั่งไม่ชีนะฮะ นะ ว่ามึงต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ นะ กูต้องไปตั้งกฎอย่างนั้นอย่างนี้กูไม่มีอ่ะ อะเพราะโตมาแล้ว ผ่านอะไรมามากมาย ทุกข์พอแรงอยู่แล้วเราต่างคนต่างหาทางพ้นทุกข์ ฮะ ยังทุกข์ไม่พออีกเหรอยังไม่เข็ดไม่หลาบอีกเหรอ หลวงตาก็พูดแค่นี้ จริงไหม อ่าทำไมต้องไปให้ไปชี้หน้าไปจูงกันขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ จริงไหมล่ะ อายุผ่านมายี่สิบกว่าแล้วมั้งกูว่าเนี่ยรู้วิถีภาวะหมดแล้วค่อยมาบวชอยู่วัดเนี่ย ฮะ ฮะ ก็มีโอกาสแล้วนี่ แล้วทำไมอ่ะถึงอยากอยู่รวมกันนัก กูไม่ให้อยู่รวมกันถ้ากูอยากให้อยู่รวมกันกูก็ต้องสร้างแบบศาลาให้นอนอยู่กันสิ ทำไมถึงต้องไปทำกุฏิมากมายขนาดนั้นล่ะ จริงไหมทำไมต้องลงทุนขนาดนั้นล่ะ ก็เพราะอยากให้อยู่ดูใจตัวเองกายวิเวกจิตวิเวกมันมีผลเกื้อหนุนต่อธรรมะ อ่ะ อ่า ห้องน้ำก็มีให้ในตัวหมดทุกกุฏิ ฮะ แล้วยังจะไปหาขี้ใส่กุฏิคนอื่นอยู่เหรอ มันมีพร้อมหมดอ่ะฮะ กุฏิเล็กไปมันก็เล็กอะสิเพราะของมันเยอะ ฮะ บางคนย้ายกุฏิที่ใช้ห้าหกคันรถน่ะมาอยู่ไม่ถึงสองปี ไม่รู้อะไรนักหนา หอบทรัพย์สมบัติอย่างเงี้ย จะไปโทษใครล่ะ จริงไหม เอออย่างหลวงตาเนี่ยก็เหลือผ้าสามผืนเหมือนเดิมมาแหละ ปีไหนก็เหมือนเดิมเอาสิ ฮะ ไม่เห็นมีอะไรเพิ่มมาใส่ชุดเดิมตั้งแต่บวชเนี่ยฮะ ฮะจริงไหมล่ะ อ่ะ นี่มันเป็นอย่างเงี้ย ยิ่งใช้น้อยยิ่งสบายยังไม่เป็นภาระ จริงไหมล่ะ อ่ะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นหรอกที่จะไปสั่งไปสอนขนาดนั้น นะใครๆก็รู้ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไร ก็ลงมือปฏิบัติเอามีโอกาสแล้วนะ จะมานั่งฟังกันอยู่ทั้งปีอย่างเงี้ย มันไม่ได้เกิดผลอะไรมากมายหรอกแค่เป็นกำลังใจ นะ รีบขวนขวายปฏิบัติให้ดีที่สุดมีโอกาสแล้วเนี่ยหลวงตาเนี่ยให้โอกาสแล้วจะมีที่ไหนล่ะเอามาอยู่เนี่ย อ่าไม่มีตังค์สักบาทก็อยู่ได้ ฮะตื่นเช้าก็มากินข้าว ฮะมาทำกับข้าวกินเองกินแล้วก็ ล้างทำธุระส่วนตัว ส่วนรวมอะไรเสร็จเรียบร้อยก็รีบกลับไปกุฏินะ จะไปนอนก็เรื่องของเขา หลวงตาก็ไม่ได้ไปแอบดูเลยไม่แอบดูแม่ชีก็หาว่าเจ้าอาวาสทะลึ่งอีก จริงไหมกูก็ไม่อยากเข้าไปใกล้หรอก ใช่ไหม นะนี่มันเป็นอย่างนี้แล้วหลวงตาจะมีเวลาที่ไหนล่ะเอาคนเจ็ดร้อยกว่าคนเนี่ย ฮะ มึงลองมานั่งอยู่ในฐานะอย่างกูสิ ฮะ ลองดู ฮะ หลวงตาจึงบอกว่าอย่าให้กูเหนื่อยฟรีนะ จริงไหม ขนาดกูไปรับนิมนต์อยู่วัดยังเสียเงินห้าหมื่นหกหมื่นเลย จริงไหม เนี่ยมีลงคลิปว่ากูถูกโดนตีท้ายครัวว่า ฮะ จริงไหม อ่า มันไม่ธรรมดานะ หลวงตาเนี่ยว่า วัดเราเนี่ย เจ็ดร้อยกว่าคนเนี่ย มันน่าจะเอามาช่วยเรานะ แต่มันมาขอมันอยู่สองสามรูปอ่ะมันมาขอเราอ่ะ มันก็แปลกนะ ไอ้เราเนี่ยอยู่เจ็ดร้อยคนเนี่ยเอา น่าจะเอาข้าวเอาน้ำเอาอะไรมาเสริมเราได้นะ จริงไหม อ่า แต่ละวันเนี่ยโอ้ยไม่มีมีแต่ มาขอโครงการนั่นโครงการนี่จริงไหม มีก็ได้ให้กันไปแบ่งให้กันไปไม่มีก็ไม่ได้ให้ ฮะ จริงไหม เออแล้วจะเอามาจากไหนมากมายล่ะ ตอนเนี้ย ทำโครงการมาแต่ละโครงการกูว่ากองเท่าภูเขาแล้วมั้งตอนเนี้ยเดือนเนี้ย จริงไหม อ่าใครเราจะไปหากูเลยว่าเออหน้าฝนเนี่ย ฮะปลามันเริ่มไข่อย่ามาจับบ่อยนักนะมันไม่มีนะ ฮะ เหลือแต่กุ้งแต่ซิวเลยตอนเนี้ย ฮะ นี่มันก็เป็นอย่างงี้นะ อ่า บอกว่าบางคนโอ้ยหลังคายังไม่ได้มุงเลย ฮะ เนี่ยทำศาลาไว้ยังไม่มุงเลยอยู่กี่รูปล่ะอยู่สองรูป อยู่สองรูปมึงจะไปทำทำไม ฮะ จริงไหม ก็เอาแค่ไปวางเหมือนหลวงตาสมัยก่อนก็นั่งอยู่แค่ละอยู่สองรูป ไปบิณฑบาตมาแล้วฉันแล้วก็ เข้าป่ารีบนะ ที่ทำทุกวันนี้เพราะมัน มันเห็นไหมมันคนมันเยอะค่อยทำ ฮะ เนี่ย ไม่มีมุงก็ไม่ต้องมีมุงดูว่าอย่างเงี้ย บวชมาถ้ายากยุ่งยากขนาดนั้นก็อย่าบวชนะจริงไหมล่ะ นี่มันเป็นอย่างเงี้ย มัน มันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะมันไม่รู้จักเลยน่าจะโอ้ยท่านอยู่หลายเนาะอยู่เยอะนะอย่างเงี้ย รีบขนขวายหามาช่วยท่านอุดหนุนท่านเนาะ เเราอยู่น้อยๆเนี่ยนะ กินข้าว แป๊บเดียวสบู่แฟบก็อันนี้โอ้โหดูสิพระสองสามร้อยอ่ะไม่ชีสามร้อยกว่า ฆราวาสอีกร้อยกว่าเจ็ดร้อยกว่าชีวิตอ่ะ จริงไหม มันต้องมองอย่างนี้สิคนเรา ฮะ เนี่ย หลวงตานั่งทนโทษอยู่เนี่ยลองลองคิดดูนะ ฮะ กูนี่ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตแล้วนะ ไม่ใช่ว่าโอ๊ยหลวงตานี่สบาย มามารับกูจะยกให้เลยมา กูจะไปกูจะไปอยู่อย่างพวกมึงไม่เอาเสียไหม อ่ะมาพระองค์ไหนก็ได้มารับแทนกูนี่กูจะให้เป็นเจ้าอาวาสมา ฮะ อ่า มึงจะได้รู้มั่ง จริงไหมล่ะจะจะไปส่องดูน้ำไม่มีกิน น้ำไม่มีใช้ เออสอบไปส่องดูครัวมีกินไหมมีอะไรไหม ฮะ อ่า อ่าส้วมใครเต็มก็อีกแล้ว ฮะน้ำไม่ไหลไฟไม่ สว่างอ่ะเห็นไหม อ่ะกูอาจจะไม่ได้ทำนะ มึงอย่าลืมนะมึงลืมมึงจะให้กูลงไปทำ ก็จะเกินไปแล้วล่ะ จริงไหมล่ะ อย่าลืมนะเนี่ย กุฏิหกเจ็ดร้อยหลังเนี่ย มันไม่มันไม่ใช่แต่กุฏิอย่างเดียวนะ สายไฟเท่าไหร่หลอดไฟเท่าไหร่ นะแป๊บน้ำประปาเท่าไหร่ ดูนะในเขาลูกนะ ฮะ จริงไหม อ่า อย่าไปลืมนะ อ่า ค่าไฟเท่าไหร่เดือนหนึ่ง หลวงตาก็ไม่เคยบ่นนะ ที่พระพูดเนี่ยพูดให้ฟังอย่าไปมัวนิ่งนอนใจนะอย่าหลวงตาเคยพูดอย่าให้หลวงตาเหนื่อยฟรีเด้อ รีบขนขวายมีโอกาสแล้วรีบทำรีบปฏิบัตินะกำหนดลมหายใจเข้าออกอย่าไปสนใจเลยนะ นะตื่นมาขอให้มากินข้าวก็ดีใจแล้วเนาะอยากให้มากินอันนี้ขี้เกียจเนาะ เออ ขนาดกินมันยังขี้เกียจลุกมากินน่ะ กูว่านะ เออ มันก็แปลกประหลาดอยู่นะ กูเห็นพระบางองค์ผมขอไม่บิณฑบาตได้ไหม ได้ขอให้มันมากิน กินกับเพื่อนไม่ผมกินอยู่กุฏิได้ไหมเอาไปส่งได้ไหมโอ้โห จริงนะมีแบบนี้ก็มีนะ บอกมึงไปไกลๆเลย ไปอยู่กับหลวงตาหน่อยหลวงตาหน่อยมาเอารถมารับเอา ฮะมีครูบาคนหนึ่ง โอ้ยหลวงตาหน่อยแกอยากได้ภาพแบบนี้แหละจะเอาไปอยู่ด้วยว่างั้น ไปรับรับไปเลยหลวงตาหน่อยเมื่อกี้ที่เทศเมื่อกี้ อ่าไม่นานหลวงตาหน่อยเอาไปส่งไหนก็ไม่รู้ <laughs> อย่าว่าขี้เกียจกินข้าวเลยนะมันขี้เกียจมันก็ต้องกินข้าวอ่ะ แล้วคนอย่างเงี้ยมันก็มีพระนะนะไม่ว่าพระป่าพระบ้านนะเหมือนกันหมดเพราะเอาคนทำไง ฮะ จำไว้ ฮะมันอยู่ที่ตัวของบุคคลนั้นที่จะทำ ฮะ อ่าเพราะฉะนั้นลองมานั่งอยู่ในตำแหน่งฐานะอย่างนี้สิ เงินเดือนก็ไม่มี ฮะ กินกูก็กินเองด้วยนะไม่มีใครมาป้อนกูนะ จริงไหม กินก็กินเท่ากับพวกเธอเนี่ยแหละดีไม่ดีพวกเธอได้กิน เยอะกว่าหลวงตาเลยซ้ำไป จริงไหมกูก็ได้จะมองตาปิบๆเห็นเข็นผ่านเข็นผ่านอยู่จริงไหมกูไม่ได้เลือกเลยมันเอาไปตั้งรอกูแล้วจริงไหมกูไม่ได้สิ่งได้เลือกกินเลยเห็นไหม เห็นไหม เออกูก็ได้กินแต่อาหารเดิมๆซ้ำๆพูดก็ไม่ได้พระ เห็นไหม เออ เนี่ย หลวงตาเนี่ยยอมนะเห็นพวกเราปฏิบัติธรรม นะ อย่างน้อยก็มีศีลมีธรรมทำให้โลกเย็นลงชุ่มลงคุณธรรมค้ำจุนโลกเห็นไหม นำเอาศีลธรรมกลับมาสู่จิตสู่ใจคนฮะ บวชเจ็ดวันก็ไม่ได้ทำบาปเจ็ดวัน เห็นไหม อย่างน้อยก็โลกก็เย็นลงเจ็ดวันแหละ ฮะ หลวงตามองอย่างนี้ นะ นี่ นะ เพราะฉะนั้น ใครจะเป็นยังไงก็ตามพวกเราวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยนะรีบขนขวายปฏิบัตินะ อย่าให้เสียทีชาตินี้มีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา นะไม่ต้องไปสนใจอะไรหรอกสนใจอานาปานสติสนใจลมหายใจเข้าหายใจออกนะ อ่าเห็นไหมหลวงตาพยายาม ทำทุกอย่างให้ นะ อ่านี่ข้าวก็หามาอะไรก็หามาพร้อมหมดเห็นไหม อ่าน้ำไฟหามา อย่าลืมนะเขาลูกนี้กว่าจะหาน้ำได้นะ เมื่อก่อนเนี่ยวันละหมื่นสองพันบาทนะซื้อน้ำมาอาบเนี่ยให้อาบซื้อมาเติมแท้งเนี่ยวันหนึ่งนะ เพราะน้ำนี่หน้าแล้งปีกายเนี่ยโอ้ยต้องซื้อน้ำเลยนะน้ำไม่พอ เห็นไหม ว่าจะหาน้ำได้เจาะลงไปมันก็ไม่มีน้ำน้ำใต้ดินมันหมด เห็นไหม และเราเนี่ยใช้น้ำเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย เกือบเป็นห้าแสนลิตรเลยนะ นะเห็นไหม ไม่น้อยนะคนเจ็ดร้อยกว่าคนเนี่ย เห็นไหม หลวงตาก็พยายามหาแหล่งน้ำมาจนได้น้ำปีนี้ก็ยังชั่วหน่อยนะ ไปได้น้ำเขื่อนฝายน้ำล้นอ่ะ ที่ใหญ่น้ำไม่หมดทำเรื่องทำประชามติ ก็ไปเอาน้ำดึงมาใช้ได้ กว่าจะใช้เอาน้ำมานะหมดเป็นสิบล้านเลยนะ ไม่ได้หมดน้อยๆนะ เดินท่อมาไม่รู้กี่กิโล ใช้ปั๊มน้ำแรงดันสูงเพื่อจะดันขึ้นมาบนเขาเอาน้ำเก็บไว้ เพื่อจะมาเป็นประปาปีนี้ฝนตกใหม่คุณอีก ฮะพอคุณปุ๊บก็ต้องไปหา เห็นไหมกัน ทำเป็นเอาน้ำดิบมากันให้มันใสก่อนแล้วมันลงทุนไปอีกเห็นไหม มันไม่ได้อยู่เฉยๆนะจะบอกให้ ฮะ ทุกอย่างมันก็ทำอยู่เงี้ย อ่า เห็นไหม เราไม่มีเวลาไปทะเลาะกับพวกพระอรหันต์ทางอื่นหรอก นะ นะเราก็มีแต่ครอบครัวเราเนี่ยแหละวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ในฐานะเราเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์คนจริงไหม เราก็กลัวลูกเราอดเราหิว นะ เราก็พยายามขนขวายทุกอย่างตอนนี้เหลือแต่กูจะเอาปืนไปปล้นเท่านั้นแหละนะ จริงไหมล่ะ อ่า ทำทุกอย่างนะใครบอกไม่ได้ใช้เงินมึงอย่ามาพูดเลย นะเดือนหนึ่งสิบล้านนะวันเนี้ย ตอนนี้นะ พอหรือเปล่าแค่นั้นนะเฉลี่ยแล้วขั้นต่ำนะ จะบอกให้ ฮะจะพอค่ากินในเดือนหนึ่งสามล้านหนึ่งแหละ สามล้านหนึ่งแสน ค่ากินอย่างเดียวนะ ตอนนี้สร้างกุฏิอีกใช่ไหม สร้างกุฏิอีกร้อยสิบหลังนะตอนนี้ เนี่ย เห็นไหมร้อยสิบหลังตอนนี้เมื่อเช้านี้ได้ยี่สิบเจ็ดหลังแล้วเห็นไหม อ่าเพิ่งสร้างมาเดือนเนี่ยเดือนกว่าๆเนี่ยได้ยี่สิบเจ็ดหลังแล้ว เห็นไหม หลวงตาว่าจะสร้างให้มันเสร็จปีนี้อีกร้อยสิบหลังเพื่อจะรองรับพระพระห้าสิบไม่ชีหกสิบเห็นไหม อ่า ไม่ได้สร้างฟรีนะจ้างเขามาทำนะ เหล็กก็ต้องซื้อนะ เห็นไหม ช่างที่มารับเหมาเนี่ยจ้างเขาเป็นหลังเลยนะจ่ายเขาก็ส่งงานเมื่อเช้านี่ส่งสองหลังสองหลังก็สี่หมื่นแล้ว เห็นไหมค่าแรงหลังละสองหมื่น เห็นไหม อ่าไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลย เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ย วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์หลวงตานี่ทำหน้าที่ตัวเองเนี่ยเต็มความเต็มภูมิเต็มความสามารถ ไม่ได้ไปเรียกร้องความเห็นใจจากใครนะที่พูดเนี่ย นะ ตามมีตามเกิดตามได้นะ เห็นไหม เออ เพราะฉะนั้น พวกคนที่มาขอ ความช่วยเหลืออนุเคราะห์อะไรก็ตามหลวงตาก็ต้องพิจารณายังไงก็ต้องเอาครอบครัวตัวเองไว้ก่อน ตอนนี้ไม่มีก็ไม่ได้ให้แล้ว นะเขาเก็บไว้พิจารณาว่างั้น อาจจะชาติหน้าก็ได้จะพิจารณาได้ จริงไหมเพราะมันไม่มีไง ฮะตอนนี้กูกำลังร้อนเงินเลยเนี่ยฮะ เนี่ยจริงไหมล่ะ มันหมดก็เป็นนะ อ่า บางวันวันละสี่แสนก็มี ฮะ อย่างวันนี้ว่าบอกบอกก็เห็นไหม อ่าบอกบอกวันนี้นะ ว่าจะไม่นั่นนะหมดไปสองแสนนะ สองแสนสามแสนนะวันนี้บอกบอกนะ เห็นไหม อ่าหมดตูดอะ เห็นไหม แล้วจะเอามาจากไหนใครเอามาให้อ่ะ ฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นธรรมทั้งนั้นแหละเราลงทุนกับธรรมะลงทุนกับคนนะ หลวงตากล้าพูดอยู่ตรงนี้เลยไม่เคยสะสมเงินทองไม่เคยสะสมเลย นะ จำไว้นะพวกเรายอมเสี่ยงกับหลวงตานะ หลวงตานี่ใช้เงินวันต่อวันนะ ฮะ วันต่อวันจริงๆนะ ไม่มีเงินเก็บเลยนะไม่มีเงินสะสมเลย